ข้อที่ สามสิบเจ็ด นะครับ เราก็มาดูข้อที่ สามสิบเจ็ด ได้เลยนะครับ ก็คือถ้าตรงนี้ครับเขาให้ระดับความเข้มเสียง แปดสิบ เดซิเบลมา จะมีความเข้มเสียงในหน่วยวัตต์ต่อตารางเมตรเป็นเท่าใดนะครับ ตรงนี้ เป็นเท่าใดนะครับ เราสามารถตอบได้ทันทีนะครับ ก็คือ สิบ ยกกำลังลบ สี่ ได้เลยนะครับ คือถ้าเราจำจำตารางได้นะครับ แต่ถ้าเราจำไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาคำนวณหาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะใช้สูตรเดิมมานะครับ ก็คือเราจะลองทำให้ดูนะครับ ว่าจะได้คำตอบเหมือนกับตารางเราตอบมาหรือเปล่านะครับ ก็คือ สิบกำลังลบสี่นะครับ เราก็มาดูนะครับ ข้อที่ สามสิบเจ็ด นะครับ เสียงที่มี เสียงที่มีระดับเสียง แปดสิบ เดซิเบล จะมีความเข้มเสียงในหน่วยวัตต์ต่อตารางเมตรเท่าใดนะครับ ก็มาดูวิธีทำเลยนะครับ ก็จากโจทย์นะครับ เขากำหนดให้ระดับเสียงนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวของเบต้านะครับ เท่ากับ แปดสิบ เดซิเบลนะครับ ทีนี้เขาให้หาความเข้มเสียงนะครับ หรือให้หา I นั่นเองครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ความเข้มเสียงเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในหน่วยวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ เราก็จะหาจาก จากสูตรนะครับ เบต้าเท่ากับ สิบ ล็อก I ส่วนด้วย สิบกำลังลบสิบสอง นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็จะแทนค่าตัวของเบต้าลงไปนะครับ ก็คือตารางเรามีค่าเท่ากับ แปดสิบ นะครับ เท่ากับ สิบ ล็อก I นะครับ I ขอให้หานะครับ ส่วนด้วย สิบกำลังลบสิบสอง นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำตัวของ จากนั้นนะครับ เราก็จะตัดนะครับ ตรงนี้ เอา สิบ มาตัดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็คือฝั่งนี้จะเหลือ แปด ฝั่งนี้จะเหลือ หนึ่ง นะครับ บรรทัดต่อมาเราก็จะได้ แปด เท่ากับ หนึ่ง ล็อก I ส่วนด้วย สิบ ลบ สิบสอง นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำตัวนี้นะครับ ตัวของ แปด นะครับ ให้อยู่ในรูปของล็อกนะครับ ซึ่ง แปด นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ล็อก สิบ ยกกำลัง แปด นะครับ ตัวนี้ เราก็จะแทนล็อก สิบ ยกกำลัง แปด ลงไปนะครับ เราก็จะได้นะครับว่า ล็อก สิบ ยกกำลัง แปด นะครับ เท่ากับ ล็อก หนึ่ง ตัดไปเลยนะครับ ตัวเลขหนึ่งตัดไปเลยนะครับ เราก็จะได้เป็นล็อก i ส่วนด้วย สิบ กำลังลบสิบสอง นะครับ ตรงนี้ สิบ กำลังลบสิบสอง นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะสามารถตัดล็อกนะครับ ทั้งสองฝั่งออกได้เลยนะครับ เราจะตัดล็อกทั้งสองฝั่งออกนะครับ ก็จะได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะตัดล็อกออกนะครับ ทีนี้เราจะย้ายข้างหาตัว i นะครับ เราก็จะได้เป็น ครับก็คือ i ของเรา ก็จะเท่ากับ สิบกำลังแปดคูณอยู่กับก็คือเราย้ายเราย้ายสิบยกกำลังลบสิบสองนะครับ ขึ้นไปคูณนะครับ เราก็จะได้เป็น สิบกำลังลบสิบสองนะครับ ฉะนั้น i ของเรา ความเข้มเสียงนะครับ ก็จะได้เท่ากับ เราก็จะได้ i นะครับสิบยกกำลัง สี่นะครับ ก็คือเอาเลข เอาเลขของเลขยกกำลังนะครับ มาบวก มาบวกกันได้เลยนะครับ ก็คืออ๋อเราจะได้ลบสี่นะครับพูดผิด เราจะได้ สิบกำลังลบสี่นะครับ ซึ่งเหมือนกับในตารางที่เรา ลองทำมาแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ ก็คือตรงนี้เขาให้มาแปดสิบตรงเมื่อกี้เรา ตอบก็คือสิบกำลังลบสี่นะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถตอบได้เลยนะครับ ตรงนี้หน่วยเป็นวัตต์ต่อตาราง เมตรนะครับ ตรงนี้ อันนี้ถ้าเราจำตารางได้เราก็ตอบได้เลยนะครับ แต่ถ้าจำจำจำตารางไม่ได้ เราก็ใช้สูตรนะครับ ยาวหน่อยนะครับ แต่จะมีสูตรลัดนะครับ ตรงนี้ เราจะบอกสูตรลัดนะครับ ก็คือ เราจะหา i นะครับ ที่เขากำหนด ระดับเสียงมาให้นะครับ เราจะหาจากสูตรลัดนะครับ อันนี้เป็น สูตรลัดนะครับ ก็คือ i จะเท่ากับ ตัวของ สิบ ยกกำลัง เบต้าส่วนด้วย สิบนะครับ ลบด้วย สิบสองนะครับ ตรงนี้ลบด้วยสิบสองนะครับ เราก็ลองทำดูนะครับ ก็คือ i ของเราจะได้เท่ากับ สิบนะครับ ทีนี้ ตัวเบต้าของเรา ก็คือระดับเสียงครับ เขาให้มา แปดสิบ ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย สิบ นะครับ ลบ สิบสอง อันนี้เป็นสูตรนะครับ จากนั้นเราก็คำนวณนะครับ ก็คือตรงนี้ แปดสิบ หาร สิบ ก็คือ แปด นะครับ ลบกับ สิบสอง ฉะนั้น i ก็จะเหลือ สิบ ยกกำลังลบสี่นะครับ หน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตร เหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องใช้สูตรที่มันยาวๆนะครับ ได้แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องใช้สูตรที่มันยาวๆนะครับ เราสามารถใช้สูตรลัดได้เลยนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้ทั้งตารางสูตรลัดหรือคำนวณตามสูตรธรรมดา แล้วแต่เราจำได้นะครับ ตรงนี้ ถ้า คุณครูอาจารย์ไม่ให้คำนวณนะครับ เราสามารถตอบได้เลยนะครับ ถ้าไปเจอข้อสอบแบบนี้ ถ้าเราจำตาราง ตรงนี้ได้นะครับ ฉะนั้นข้อสามสิบเจ็ดเราก็ยืนยันแล้วนะครับ ตอบข้อสองนะครับ ก็คือ สิบยกกำลังลบสี่ วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ข้อนี้